Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
Gotta keep the flame on.
เอา มาเลยครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ถามหาเจ้า Toyota Harrier นะครับ วันนี้จัดให้นะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้ที่เราขายไปเนี่ยจะเป็นปี 99 ไม่ใช่ตัว Minor Change แต่คันนี้เนี่ยคือตัว Minor Change แล้ว
ปี2002
ปี 2002 ใช่ไหมพี่เบน นี่นะฮะให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพ
ครับ
ภายนอกกันก่อน
สวยนะ
ตาเล็กซัสนี่ไม่ต้องไปดูเพราะส่วนใหญ่ก็จะใส่ตาเล็กซัสกันเยอะถูกไหมพี่เบน
ครับ ใช่ ใช่ฮะ
มันคือ Toyota Harrier ปี 2002 Minor Change แล้วจำไว้แค่นั้น นะครับ
ไม่ลงได้ไหม
อะไรนะ
ไม่ลงได้ไหม
ลงขับออกมาโถ่เอ้ยโถ่
เอามาหน่อยเอามาหน่อยแอร์มันเย็นจนไม่อยากลงเลยเนี่ย
คุณผู้แอร์เย็นมากเลยใช่ไหม
โอ้เย็นจนไม่อยากลงเลยเนี่ย
ขอดูรอบคันหน่อยออกมาหน่อย
มันร้อนอ่ะอยู่ในรถนี่เย็นอยากหลับมากเลยเนี่ย
นี่ ให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพภายนอกกันนะ
รีวิวกันไปเลยขอนั่งรอในรถ
คือสีอะบอกเลยว่าไม่ต้องมาเก็บอะไรเลย
ไม่ต้องเก็บแล้ว
ใช่ฮะสีไม่ต้องมาเก็บอะไรเลยฮะเพราะว่าคือมันเป็นร่องรอยเล็กน้อยมากๆเลยนะไม่ได้น่าเกลียดเลยถ้าคุณไม่สังเกตก็แทบไม่เห็นดีกว่าตำหนิของสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะจริงๆแล้วรอบๆคันเนี่ยสวยแล้วก็มีที่วางแก้วเบียร์เราด้วย
วิ่งหลังยังอยู่
<laughs> ใช่
มีเขาเรียกแก๊ปหลังวิ่งหลังแล้วก็มีอันนี้
วิ่ง
นี่นะ Minor Change ไฟจะเป็นสีนี้
ใช่ ใช่
นะฮะคุณผู้ชม
แล้วก็มีนี่ด้วย
ครับ
ด้านล่าง
รู้สึกว่าเราจะออกอีกหนึ่งคันนะน้องอุ้ม
อ้าว
นี่ ให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพภายนอกโดยรวมก่อนนะ
ครับ คืออย่างที่เราบอกว่าสีที่คุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เนี่ยเดี๋ยวลองให้น้องอุ้มขับเทสดูให้ดู
ใช่
ใช่
นี่ water guard ยังอยู่นะ
นี่นะเป็นกิฟต์นะไม่ใช่สับ
ใช่
M8 นะครับผมเป็นของแท้แบบกิฟต์ที่เป็นเสียบเข้าไป
จากโรงงานนะ
ใช่เลย
แล้วเดี๋ยวขอให้คุณผู้ชมได้ดูห้องเครื่องหน่อย เลื่อนหน้าก่อนไหมรถจะออกใช่ไหม
เลื่อนหน้าก่อนดีกว่าเลื่อนหน้านิดนึงเลื่อนหน้าชิ้นนี้ก็ได้ครับ
นี่เข้านี่ก็ได้ ถ่ายกันแบบสดๆเรียวๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
หล่อจริง
ใช่แล้วขับดีด้วยเป็นรถครอบครัวที่ขับดีมากๆ ขอกระโปรงหน้า
คันนี้ก็คือขุมพลังก็คือเครื่อง V6 นะครับ
แป๊บนึง
ไม่แก๊สนะคุณผู้ชม
ลืมไม่ได้เปิดนาน
เนี่ยผมก็ไม่ได้เปิดนานนะฮะ
นี่อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
อืม
นี่
V6 3000
ครับผมขับสี่ full time
ใช่ฮะ
ใช่ตัวนี้เป็นตัวขับ4แบบ full time ด้วย
ใช่
ใช่
นะครับ
คุณดูนี่นะเครื่องนิ่งไหม
นิ่ง
โอ้โหโคตรละนิ่งเลย
อ่ะเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูเลยดีกว่า
ดูดินิ่งมากๆนะเครื่องนี่ไม่มีสั่นไม่มีอะไรเลย
อ่ะเบิ้ลตรงนี้ได้เบิ้ลตรงนี้ได้
แล้วก็เสียงเงียบกริบ คุณดูดิ
สภาพแห้งๆนะ
ใช่ฮะ
ใช่
เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วน
ใช่ครับ
นะฮะเครื่องนิ่งมากๆใช่
ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวบอกในรถดีกว่า
คือจะบอกขอบอกหน่อยนึงตอนนี้มันกำลังเข้าฤดูฝนแล้วรถขับสี่แบบนี้บอกเลย
ตอนนี้
จำเป็น
มีคุณผู้ชมบอกว่าอยากได้ขับ2ไม่อยากได้ขับ 4โธ่มีขับ4จะเอาขับ2ทำไมขับ 4เนี่ยใช้ดีแล้ว
ครับ นั่นเนี่ยฮะ ดีกว่า
ใช่เวลาฝนตกถนนลื่นอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยการเกาะถนนต่างกันแบบรู้สึกได้เลย
นะครับ ใช่ คือความปลอดภัยมันแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากเล่น
มาก มาก
Toyota Harrier ต้องขับ4เท่านั้น
ใช่
ใช่
ทางร้านเราไม่ได้เลือกรถขับ2เข้าเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิด request เยอะๆก็ไม่แน่
<laughs>
แต่ขับ4เชื่อผม
ใช่
เดี๋ยวให้ดูภายในก่อน
อ่า
นะครับ
ภายในดำนะครับผม
ภายในเป็นสีดำนะคุณผู้ชมนะ
นี่ลายไม้สวยๆเลย นี่กระจกไฟฟ้าออโต้นี่ใช้ได้ปกติครับผม
คือคุณดูภายในดิ
โอ้โห นี่ผมยืนตรงนี้แอร์กระฉอกมาด้านนอกเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่
เมื่อกี้ผมถึงบอกไม่อยากลงเลยไงมันเย็น
คือแอร์เย็นมากๆแล้วก็ภายในคันนี้ผมการันตีเลยว่าสวยกริบเลย
นี่ดูสิ
ใช่
สวยกริบเลยคุณผู้ชมดูนะเบาะหนังนะฮะหน้าหลังทุกอย่างสวยกริบจริงๆนะฮะ
ดูสิ นี่คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ
ใช่
ยังไม่ได้ทำอะไร
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้คุณผู้ชมอีกรอบหนึ่ง
เลยใช่ ให้พี่ก๊อฟให้ดูไมล์นิดนึงคันนี้บอกไปเลยนะไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงนะ 250,808 กิโลเท่านั้น
ไม่แท้ๆนะไม่มีการกอนะ
ร้านเราขายได้ไหม ใช่ครับผมใช่
นี่นะ
ขายได้ไมล์แท้ๆฮะทุกอย่างคอนโซลฮะแดชบอร์ดสวยงามนะเดิมๆระบบเป็นเกียร์ออโต้คุณผู้ชมก็จะได้วิทยุนะฮะเป็นของอะไรนะพี่ก๊อฟออกไพโอเนีย
ไพโอเนีย
ใช่ฮะและนี่ข้างบนผมนะคุณดูนะเห็นไหมข้างบนเขาจะมีนี่ด้วยสลูปซึ่งจริงๆผมชอบมากเลยรถที่มีสลูป
นี
เวลาเปิดแล้วมันแบบโหเหมือนวาเปิดโลกเปลี่ยน
่ คือ Harrier นะมันจะมีตัวที่ไม่มีซันรูฟด้วย
ใช่ฮะ
ใช่ใช่ครับ
และก็ตัวที่มีซันรูฟ
ใช่ฮะเรียกว่าเป็น
คุณผู้ชม
moonroof เนี่ย
moonroof
เพราะว่ามันเป็นใสๆนะคุณดูดิคือเวลาเปิดเนี่ยคือมันเห็นได้กว้างหมดเลยนะ
ใช่มันได้วิวที่ดีขึ้นครับ
มันดูไม่อึดอัดเลยใช่
ใช่นี่เห็นนะ
ทัศนวิสัยที่ดีมากๆเลยนะฮะ
และเดี๋ยวก็จะให้คุณผู้ชมได้ดูข้างหลังอีก
แล้วก็ ให้ดูข้างหลังหน่อยนะน้องปุ๊บ
ข้างหลังนะครับผม นี่ก็ตรงแผงประตูกันเลยนี่ลายไม้สวยๆนะครับผมลายหนังชัดๆเลยแล้วก็หนังข้างหลังเนี่ยก็สวยไม่แพ้ข้างหน้าเช่นกันครับผมนี่ลายหนังสวยๆงามเลยแล้วก็นี่
ใช่
อ่ะนี่มันพับได้นะ
พับได้อีกเอาสิ
คือจริงๆมันต้องกดสลักนี้แต่เมื่อกี้ผมเปิดรอไปแล้วแหละก็คือจะให้เห็นว่ามันพับได้
อ่า
นี่เห็นไหมข้างหลังพื้นที่ก็เพิ่มขึ้นแล้ว
คือจริงๆแล้วพับมาได้ฝั่งนี้ก็พับได้
ใช่
นะฮะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะได้ค่อนข้างเรียกได้ว่าเหมือนกระบะสี่ประตูคันหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวนั่ง เนี่ยก็ผมนั่งได้อะ
ใช่
โอ้โหอุ้มนี่ใช่เลยนะเนี่ย
ฮะ
ตรงเนี้ยคือที่ไว้สุนัข
เฮ้ย
ใช่เลยเหมาะกับอุ้มมาก
เนี่ยคุณดูดิ
โอ้โห
นี่มันนั่งได้
คือมันอเนกประสงค์มากๆนะเหมือนคุณมีกระบะสี่ประตูจริงๆนะหนึ่งคันนะ
ใช่ครับ เนี่ยนะสำหรับสาย
ใช่
camper นอนให้ดูสักหน่อย
ไม่ว่าจะขนคนขนของอ่ะ
เนี่ย
คือเป็นรถขายดีประจำร้านนะ Harrier นะ
ผมสูง 177เนี่ยนอนได้เลยเนี่ยเหยียดยาวสบายเลย
ใช่ฮะ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้ตัว Minor Change เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูก่อน เราจัดให้นะ Minor Change นะอึ๊บ
เนี่ย
โอ้โห
กว้างขวางกว้างขวางเลยทีเดียว
โอ้โห
โอ้โห
ดูสิ
เป็นไง
เนี่ยมีถาด Harrier ให้ด้วย ตรงรุ่นเลยนะ
เฟี้ยวนะ
ใช่เลย
ใช่ฮะ
นี่ตรงนี้มีไฟอย่างนี้
แต่มีไฟด้วย
นี่
ก็ยังติดอยู่นะ
ไฟสองสัมภาระใช้ได้ครับผม
ส่วนเรื่องราคา เรายังไม่บอกดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวบอกตอนขับขี่
จัด
เอาให้จบก่อนว่าคุณผู้ชมพอใจไหมกับราคานี้ตัว Minor Change
อืม
ปีเลยนะ
ปี2002
ครับ
2002 จัดไปฮะ
ครับ
เอาแล้วตอนนี้อยู่ในเจ้า Toyota Harrier นะครับตัว Minor Change ปี 2002 เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
ครับ
ต้องบอกว่ามิติรถมันดีมากนะ
ใช่แล้ว
ดูสิ มีมูนรูฟทุกอย่าง
อ่า
อยากนั่งในรถคันนี้นานๆจังเลย
อ่า
แอร์มันเย็น
มันเย็น
เย็นมาก
มันเย็น
มันเย็นมาก
ใช่ฮะ
นี่ให้ดูภายในอีกรอบหนึ่ง
อย่างที่เราบอกนะฮะว่าภายในของเขาเนี่ยเดิมๆเลยทุกอย่างนะสวยงามลาย
ใช่
ไม้ทุกอย่างนะฮะคือพร้อมเลยนี่จริงๆชอบ Harrier เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นรถครอบครัวอะไรรู้ไหมพี่ก๊อฟ
ครับ
นี่ตรงนี้นะดูนะดูนะไว้แก้วนะนี่เปิดได้อีกนะ
นี่โอ้โห
ใช่
คุณดูดิอันนี้คือชั้นบนนะจะมีชั้นล่างอีกดูดิคือมันเก็บของได้ค่อนข้างเยอะมากอ่ะดูดิ
ชั้นล่างอีก
ใช่ครบ
ใช่ฮะ
โอ้โห
ครอบครัวนี่พร้อมเลยครบเลยอ่ะ
แอบเงินเมียนี่เมียถ้าเกิดเมียไม่รู้นะเราบทใช้ยังไงนะ
ใช่
สบายเลยพ่อบ้านนะฮะ
แล้วอีกอย่างนะพี่แบบพี่กอฟคือผมวิ่งซื้อรถให้พี่เยอะใช่ไหม
อ่า
อืม
อ่า
ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ Harrier ปัญหาเริ่มเจอหลายคันแล้วนะ
อืม
ที่ผมไปซื้อ
อ่า
อืม
หนึ่งเลยนะตรงนี้บวม
อืม
อ่า
อ่า
พอบวมเสร็จเนี่ยมันแก้กลับให้มันเรียบแบบเนี้ยมันยากนะ
มันยากมันยาก
ใช่การที่คอนโซลเริ่มบวม
เรียกว่าแทบไม่ได้ดีกว่า
ปัญหาที่สอง
แต่ของเราไม่บวมนะ
ใช่ปัญหาที่สอง
ไม่บวม อืม
จอนี้มืด
อ่า
อ่า
การที่จอนี้มืดคุณทำอะไรไม่ได้บ้างคุณมองไม่เห็นอุณหภูมิ
อ่า
อ่า
คุณไม่เห็นการทำงานของแอร์
ครับ
ตรงเนี้ยก็คือมันมืดไปเลย
อืม
แล้วก็มองไม่เห็นเลย
อ่า
อืม
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมถามอีกว่านี้บวมหรือเปล่า
ไม่บวมไม่บวมนี่ระวังไว้กันลื่น
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นแผ่นกันลื่นแผ่นกันลื่นวางโทรศัพท์
กันลื่น
อ่า
นี่ วางโทรศัพท์กันลื่นเห็นป่ะ
ใช่
ใช่แล้วก็คือตรงเนี้ยจอเราไม่มืดนะจอเราใช้ได้เพราะว่าด้วยความที่ว่า
อ่า
Harrier ตัวเนี้ย
ครับ
หลายๆคันที่เขาไม่ดูแลเนี่ยจอเขาเริ่มเสียอย่างเงี้ย
อืม อืม
การหาอะไรก็ถือว่า หาได้แต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะแต่ของ
อืม
อ่า
เราเนี่ยสมบูรณ์เลยก็ไม่ต้องทำอะไรต่อเลย
อ่า ใช่อ่ะ
อ่า
เนี่ยแล้วก็นี่คอนดูให้ดูนะ control แอร์เราใช้ได้ปกตินะ
โอ้โหจะหนาวไปไหนเนี่ย
นี่ใช่
อือหือ
แล้วก็คือด้วยความที่ว่าในยุคนั้นเนี่ย front มันอาจจะเก่าโบราณไปแล้ว
อืม
คันนี้เขาก็ใส่ Pioneer มา
อ่าครับ
เพื่อให้เสียงอรรถรสที่ดีขึ้นแล้วก็เสียบพวก
ครับ
USB ได้
ใช่ฮะ
ก็อรรถรสเสียงก็ดีขึ้นไปอีก ก็เฟี้ยวเลย
แล้วก็ลองหน่อยลองขับหน่อย
แป๊บนึงคลิปยาวก่อนเลยแล้วกันเฮ้ย
โอ้โห
อ่ะขอจำเนินหน่อย
จับเนินเลยเหรอ
เฮ้ย เขาก็ test ได้แล้วก็ test ได้
โอ้โหข้างหน้านี่เบรกแบบโอ้โหทำไมเบรกอย่างนั้นล่ะ
test เบรกเลยใช่ไหม
เขาก็ test เราก็ test
อ๋อเขาเขียนว่า test drive
ใช่ก็คือเมื่อกี้เห็นแล้วครับภาพมันฟ้องเลยอัตราเร่งสมบูรณ์แน่นอนครับผมแล้วก็เกียร์เนี่ยสับไวเลยเพราะว่าตัวนี้คือ minor change แล้ว ก็เขาเรียกว่า ECU เกียร์มันจะฉลาดขึ้น แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยนิ่มนิ่มเลย
ดีมากเลย
ใช่แล้วก็สมบูรณ์เลยครับผมไม่มีกุ๊กกิ๊กกัก
ไม่ต้องมาทำอะไรเลย
ใช่แต่ตอนนี้มีอย่างเดียวเลย
ครับ
น้ำมันจะหมด
ใช่ฮะ
ต้องเติมก่อน
เพราะฉะนั้น
เหมือนจะเลยปั๊มมาแล้วด้วย
เลยมาแล้วด้วย โอ้โห
พี่ก๊อฟผมลืมอีกอย่างหนึ่ง cruise control นี่ผมกดเซตนะหัวเท้าขึ้นขอโทษนะครับ นี่ผมก็กดตรงนี้นะนี่
ครับ
ปรับความเร็วนี้ รถวิ่งเองได้แล้วนะเห็นไหม cruise control เขาก็ใช้ได้ปกติ
ใช้งานได้ปกตินะครับราคาเลยดีกว่า
ว่าไป
ราคาอยู่เท่าไหร่พี่เบน
ราคานะฮะ
เอาราคาเก่าไปดูก่อนไหม
นี่ราคานี้แหละราคานี้แหละราคานี้เลย
เนี่ยฮะผมขายนะฮะอยู่ 269,000 บาท
269,000 บาท
ใช่ครับผม
ซื้อสดลดได้
ใช่ฮะ
นะฮะ
แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะเริ่มต้นดาวที่ 89,000 บาท
ก็ถือว่าดาวไม่เยอะเพราะรถปีเก่าแล้วนะคุณผู้ชม ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาด
ใช่ครับ
นะครับนานๆทีโฉม minor change จะมาทีนะ เดี๋ยวขับให้คุณผู้ชมดูดีกว่า
สักหน่อย
ไม่ drift แล้วนะ
ไม่ drift ไม่ drift เราให้เกียรติสถานที่
ครับ
มาถ้ากล้องนั่งในรถก่อนเดี๋ยวค่อยไปส่ง Vlog วันนี้นี่วันแห่งการเติมน้ำมันนะเนี่ย
ใช่
หมดค่าน้ำมันไปกี่บาทแล้ววันนี้
ก็หลายบาทแต่เมื่อกี้ข้องใจมากเลย
ว่า
กูนึกว่ามึงจะวนอยู่อย่างนี้นะยาวยาวๆไม่กลับบ้านแล้วเนี่ย
มันเย็นแอร์มันเย็นมันนิ่มไง
โอ้โห
โอ้ไม่อยากรีบจบเลยเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ